มาสวัสดีครับพี่น้องนะฮะอยู่กับร้านของ ป๋าเขียน แกไม่ได้ชื่อเชียนนี่แกชื่อเขียนดิ ใช่ไหม เพราะว่างวดก่อนผมเคยนั่นอยู่นะแต่ผมพูดผิดขออภัยนะครับ บังโคลนเลดพี่น้อง3ใบเทา1ใบม่วงไงพี่น้อง เอาเหมือนในไลฟ์สดเลยนะ3ใบเทา1ใบม่วงครับพี่น้อง อยู่ที่ชุมพลบุรีนะ ซอแสนสุขมอเตอร์อู่ป๋าเขียนนั่นแหละนะ ฝาครอบล้อพี่น้อง ขอบ20 19.5 ใส่ได้ เดี๋ยวผมไปถามกันดูว่าแกขายเท่าไหร่ตอนนี้ น่าจะพร้อมเต้าทั้งชุดเลย วันนี้เราแวะเวียนมาก็นั่นแหละ มาชะเง้อมาดูนู่นดูนี่แหละนะเพราะว่า ต้องแวะทุกอู่ครับนานๆมาทีหนึ่งนะฮะ ไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ ตัวนี้12ล้อ มาดูได้ที่ร้านของ ป๋านะฮะอู่แสนสุข มีตังอะไรก็สวยนะช่วงนี้ หน้าฝนครับ ซื้อเก็บไว้ใช้ช่วงหน้าร้อน รถ12ล้อแท่นเตี้ย6น็อตนะครับ เอาไปทำอะไรเนาะเนี่ย อันนี้ อะไรนี่ ติดเฮียบอ่ะ ช่วงนี้ของป๋าแกจะหัวลากไอ้700 S700 แกจะเยอะนะมีออเดอร์อยู่2คัน ทำเป็นหัวลากนะครับ ไหนคันไหนใหม่ เบอร์โทรครับพี่น้อง 0614455635 นะครับ ถ้าโทรไม่ติดก็ 0645694546 หรือไปดูที่ช่องแดงก็ได้หรือช่องฟ้านะครับ ติดตามนะดูความคืบหน้าอัปเดตพวกรถอะไรได้ฮะช่วงนี้นะ มาถ่ายให้ดูให้ชมกันนะครับ อู่ที่นี่ก็สั่งได้ตามสเปคนั่นแหละนะจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะก็จะเหมือนกัน เกือบทุกอู่นั่นแหละนะ แต่มันอยู่ที่ว่าออปชั่นนี่ใครจะลดแลกแจกแถมมากกว่ากันนะ สีอู่ไหนทำสวยกว่ากันนะครับ มาดูมาชมได้นะครับ อู่แสนสุขแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแหมจะเวียนหัวนิดนึงแกจะมีอะไรพวก เครื่องเกียร์ถังแหนบพงเพาอุปกรณ์แต่งอุปกรณ์เสริมนะครับ รถเล็กรถใหญ่นะฮะเห็นไหมเนี่ยอยู่นู่นเต็มเลยนะครับ นึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่าของเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนรถหัวลากกาซีที่ประกอบก็จะอยู่ที่โกดังนะฮะจะมีลายประกอบอยู่นะครับ เดี๋ยวพาชมคร่าวๆครับวันนี้เวลาเราน้อยครับพี่น้องนะ หัวลากกาซีแบบนี้ก็มีนะครับ เครื่องเกียร์ส่วนมากก็จะเป็นคอมมันเร็วหมดเลยเนาะพวกตระกูล A ตระกูล J นะตระกูล C ปั๊มสายเริ่มหายากแล้วนะฮะ เกียร์ทั้งเกียร์เร็วเกียร์ช้านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นซาฮิโน่เป็นส่วนใหญ่นะ ว้าย โดนก้อนหินที่ไหนมานี่ คันนี้ก็จอดสำเร็จรูปนะครับนี่ คันนี้ก็รอจำหน่ายเหมือนกัน ราคาไม่ทิ้งกันนะฮะ60 กว่านะครับ ทุกคันมีทะเบียนนะฮะพร้อมโอนนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นของบุรีรัมย์แล้วนะ คันนี้คนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ซื้อได้เลยไอ้คันนั้นก็ทะเบียนสุรินทร์แล้วเนาะ คันนี้ไม่แน่ใจนะว่า ยังไงนะครับไม่ได้สอบถามข้อมูลแกแต่เห็นจอดอยู่หน้าร้านน่าจะจอดไว้ขายนั่นแหละ แต่งสไตล์นี้เลยนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะใส่หมวกนี่ แปลงหน้าเรียบร้อยขากระจกนะ ขาหมวกนี่แปลกๆเนาะ เป็นขาหมวกเดโกเดโกนะ ขาหมวกเดโกนะตัวนี้นะเท่นะแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับน่าจะใช้ได้มั้งตัวนี้เนาะ เนี่ยเห็นมีสายอยู่ อ๋อปรับเฉยๆมั้ง ปรับกรีดกรีดกรีดเนาะ ทำงานไงวะ สไตล์นี้แหละ ก็พามาชมแบบคร่าวๆครับ ถ้าเป็นน้องสนใจ ก็โทรมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโทรมาคุยกับแกเองเลยนะฮะ เรื่องดงเรื่องดาวอะไรนี่นะ เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วนี่ ไม่ต้องอ่านอีกรอบแล้วมั้งเนาะ ไป อันนี้ยางก็ ถ้าชอบ8น็อตใส่8น็อตได้ตอนนี้แค่ใส่ยางสำรองเฉยๆนะ ในพวกนี้ เวลาลูกค้ามาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นยางไทยนะครับขอบ16หรือว่าใครที่ชอบกระทะเรเดียนก็จะเปลี่ยนเป็นเรเดียนให้ 17.5 พี่น้อง สีทำสวยอยู่นะ ตามความชอบเลยนะครับ แบบฝากขายก็มีนะ นี่หัวลากระซีแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปทักทาย กันนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะ แต่บางโคลนตัวนั้นสวยนะ 3,500 นะฮะ 3,500 แล้วก็ฝาครอบล้อเดี๋ยวผมไปถามไม่ให้ อันนี้เอาไปซ่อมเองนะ 2,000 นะคู่หนึ่ง เสียงจะดังนิดนึงนะครับ ก็จะมี คนที่เขามาเปลี่ยนยางนะฮะมาเปลี่ยนยางให้ถึงที่เลย อันนี้หัว S700 ครับ จะบอกว่าขายแล้วนะ มีลูกค้ามาจองแล้ว นี่ พวกคานหน้านะพวกเกียร์นะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ยางมือสองก็มีนะฮะ ก็มาดูมาเลือกมาชมเอานะครับ นี่แบบนี้เลยนี่โอ้245 70 195โหยางใหม่อ่ะ ทุกคนดู เห็นดิ ปืด อันนี้แกน่าจะปัดแล้วนะมันเลยเงาวิ่งเลยนะสวยงามมาก ยางเหมือนกับยางใหม่เลย นี่ฮะ อยู่ลายประกอบ มันครึ่งโครง อันนี้ก็มีลูกค้าแล้วมาสั่งจองแล้วนะฮะ เป็นหัวลาก ถ้าเพื่อนๆ FC สนใจนะครับก็มาเลือกมาชมได้นะครับ ก็จะมีอะไรเผาโค้งเผาข้างก็มีนะ เนี่ยพวกอะไรมีเยอะเลยนะฮะ นี่ฝาครอบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็สวยนะนี่ฮีโน่6รู 6รูเหรอ อันนี้ก็มีนะสนใจก็ โทรมาพูดมาคุยเอานะ แต่ตัวนี้เห็นบอกว่า8ใบเทาพี่น้องเนี่ย พร้อมขานะฮะ ขอบ20หรือ 19.5 นะครับ8ใบเทานะฮะ แล้วพวกไอ้สายคันเร่งสายดงสายดำนะฮะ พวกเกียร์ฟงเกียร์ฝากก็มีนะฮะ กล่องดักน้ำก็มี มีเยอะเลย โอ้ปังโตไม่กล้าเนี่ยอันนี้ก็มี สภาพดี อย่าลืมนะฮะตัวนี้ บังโคลน3ใบเทา1ใบม่วงนะฮะ บายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องนะ คลิปนี้ผมแล้วก็ ป๋าเขียนนะสอแสนสุขมอเตอร์นะครับลาไปก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ